ครับ นะครับ ข้อที่อะไรครับ ข้อที่ 6 รถบัสนะพูดสรุปเลยรถบัสนะครับ อาจจะเป็นรถเมล์นะครับน้องนะรถเมล์แล้วกันนะครับ หรือรถบัสเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ออกจากป้ายอ๋อถ้าเป็นป้ายนี่รถเมล์ชัวร์แล้วครับน้องนะรถเมล์บ้านเราเห็นไหมครับนะก็วิ่งออกจากป้ายเห็นไหมครับ นะครับกำลังขึ้นออกจากป้ายด้วยความเร่งเท่าไหร่ครับ1เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับนะชายผู้หนึ่งวิ่งไล่กวดวิ่งไล่กวดก็คือวิ่งไล่ตามนะครับไม่ใช่วิ่งไล่ตะกวดนะครับน้องนะวิ่งไล่ตะกวดไม่รู้จะวิ่งไปทำไม <laughs> นะวิ่งไล่ไอ้เข้มันกว่านะครับนะวิ่งไล่ตามครับวิ่งไล่กวดก็คือวิ่งไล่ตามนะรถบัสนะครับจากระยะห่าง6เมตรนะครับด้วยความเร็วคงที่ 3.5 เมตรต่อวินาทีย้ำคนวิ่งด้วยความเร็วคงที่ 3.5 เมตรต่อวินาที ถามว่าจะต้องไล่กวดนานกี่วินะครับนะครับนั่นคือไล่ตามรถเมล์เนี่ยไปนานกี่วินาทีถึงจะทันรถเมล์คันนี้ครับ น้องครับอย่างนี้ครับมันมี ชายคนนี้อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเอาละนี่คือชายคนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งถ้ามองในแนวนี้ก็คือจะห่างกันกี่เมตรครับก็จะห่างกัน6เมตร แสดงว่าอะไรครับตอนนี้6เมตรคือรถเมล์เนี่ยจอดอยู่ที่ป้าย ชายคนนี้ทำไมครับน้องก็จะมาขึ้นรถเมล์แต่รถเมล์กำลังจะออกไปจากป้ายแปลว่าชายคนนี้มาป้ายรถเมล์ไม่ทันจริงไหมครับรถเมล์ก็ออกไปแล้วโดยที่ชายคนนี้อยู่หลังรถเมล์ไป6เมตรนะครับรถเมล์ก็เลยเริ่มออกคำว่ารถเมล์เริ่มออกแปลว่าอะไรครับน้องแปลว่ารถเมล์นั้นมีความเร็วต้นเป็นอะไรครับเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้จอดอยู่ที่ป้าย นะครับโดยความเร็วต้นเป็นศูนย์และรถเมล์นั้นมีความเร่งเท่าไหร่ครับโจทย์เขาก็บอกมาว่ารถเมล์นั้นมีความเร่งเท่าไหร่ครับ1เมตรต่อวินาทียกกำลังสองแต่ชายคนนี้นะครับจะวิ่งตามรถเมล์นะครับเขาบอกชายคนนี้จะวิ่งตามรถเมล์ไปด้วยความเร็วคงที่ครับความเร็วนั้นก็คือเท่าไหร่ครับ 3.5 เมตรต่อวินาทีย้ำว่าคงที่ นะครับก็จะวิ่งไล่ตามรถเมล์ด้วยความเร็ว 3.5 เมตรต่อวินะครับโดยที่เขาอยู่ห่างจากรถเมล์6เมตรรถเมล์ก็วิ่งตึ๊ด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 ไปชายคนนี้ก็วิ่งตามตึ๊ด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 ไปรถเมล์ก็วิ่งไปตึ๊ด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 ไปชายคนนี้ก็วิ่งตามตึ๊ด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 ไปรถเมล์ก็วิ่งไปชายคนนี้ก็วิ่งไปรถเมล์ก็วิ่งไปชายคนนี้ก็วิ่งไปแต่ชายคนนี้คงจะวิ่งเร็วกว่ารถเมล์แล้วมั้งครับน้องในสุดก็มาทันครับมาทันชายคนนี้ก็อยู่ตรงนี้รถเมล์ก็อยู่ตรงนี้คือทันกันแล้วพอดีเห็นไหมครับแสดงว่าชายคนนี้ก็วิ่งมาถึงนี่แล้วเห็นไหมครับรถเมล์ก็มาถึงตรงนี้แล้วแล้วรถเมล์ก็กำลังจะวิ่งไปชายคนนี้ก็วิ่งมาถึงทันรถเมล์แล้วนั่นเองคำว่ามาทันรถเมล์ก็คือมาทันกันที่ตำแหน่งเดียวกันตรงนี้แล้วโอเคไหมครับดูนะครับว่าชายคนนี้วิ่งจากไหนครับวิ่งจากนี่ปึ๊บไปนู่นเห็นไหมครับแต่รถเมล์วิ่งจากนี่ครับปึ๊บไปนี่เห็นไหมครับ เอาละดังนั้นคำถามก็คือชายคนนี้จะวิ่งมาทันรถเมล์เมื่ออะไรครับน้องเมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่นะครับแสดงว่าณเวลาเป็นศูนย์เนี่ยชายคนนี้ก็อยู่ตรงนี้ แต่รถเมล์อยู่ตรงนี้ครับณเวลาเป็นศูนย์เห็นไหมณเวลาเป็นศูนย์รถเมล์อยู่ตรงนี้แต่ชายคนนี้อยู่ตรงนี้แต่พอวิ่งปุ๊บมาทันกันทันกันก็คือณเวลาเดียวกันแสดงว่าณเวลาเป็นอะไรครับน้องณเวลาเป็น t ก็คืออยู่ที่เดียวกันถามว่า t เนี่ยคือเท่าไหร่โอเคป่ะครับนั่นคือคำถาม ไม่งงนะครับน้องเอาละพี่ถามว่ารถเมล์วิ่งไปไกลเท่าไหร่น้องทราบไหมครับ น้องไม่รู้ครับ อย่าว่าแต่น้องไม่รู้ครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับน้องอ้าวนะถ้าไม่รู้ก็กำหนดเป็นตัวแปรสักตัวหนึ่งตัวแปรอะไรดีครับพวกเราชื่นชอบตัวแปรอะไรกันครับ ปกติแล้วเวลานึกถึงตัวแปรเราจะนึกถึงใครก่อนครับ ใช่ครับ x นะครับเห็นไหมมันมาจากพื้นฐานจิตใจแหละครับน้องเห็นไหมเราชอบอะไรเราก็พูดไปอย่างนั้นนะจริงไหมครับเราชอบ x เราก็จะนึกถึง x ก่อนนะครับเห็นไหม ชอบ x ไหมครับชอบไหมครับไม่เอา r นะ x ดีกว่านะ x นะย้ำว่า x กับ r นี่คือตัวแปรภาษาอังกฤษนะครับอย่าคิดมากนะครับบ้านะครับ x โอเคนะครับอ่ะ x นะครับดังนั้นแสดงว่าถ้ารถเมย์วิ่งไป x คนถึงจะวิ่งมาทันแสดงว่าชายคนนี้ต้องวิ่งไประยะเท่าไหร่ครับ6บวก x นั่นเองจริงไหมครับ นะครับโอเคนะดังนั้นในการคำนวณก็ต้องคำนวณแยกกันแหละครับก็มาดูที่อะไรครับคนก่อนแล้วกัน คนเนี่ยน้องไม่ต้องใช้สูตรไม่ต้องปรึกษาท่านนะครับเพราะอะไรเพราะคนคนนี้มันมีความเร็วเป็นไงครับคงที่ครับเห็นไหมถ้าความเร็วคงที่เนี่ยสำหรับคนน้องใช้สูตรเลยว่า s เท่ากับอะไรครับ vt เห็นไหมครับสำหรับคนน้องใช้สูตรเลยว่า s เท่า vt s คือเท่าไหร่ดูดีๆนะ s ก็คือเท่าไหร่ครับน้อง6บวกอีก x เห็นไหมครับดังนั้นคนก็คือวิ่งไประยะ6บวก x เห็นไหมครับ เท่ากับ v v ก็คือ 3.5 ครับก็คือ 3.5 นะครับแล้วคูณด้วย t t ก็คือไม่รู้เท่าไหร่ก็คือคูณ t เห็นไหมครับดังนั้นก็เลยได้ว่าอะไรครับ6บวก x เท่ากับ 3.5 t จริงไหมครับแล้วน้องก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเป็นสมการที่ 1 ที่ต้องเก็บไว้เป็นสมการที่ 1 เพราะว่าตัวแปร x ตัวแปร t คือ 2 ตัวแปร นะครับแต่สมการเดียวไม่หลุดแน่งั้นก็เลยต้องเก็บไว้เป็นสมการที่ 1 ก่อนนะครับพอเก็บไว้สมการที่ 1 เสร็จปุ๊บทีนี้น้องก็ต้องสมการที่ 2 ตอนนี้ก็มาดูที่รถอะไรครับรถนั่นเองรถบัสนะครับนะผู้สรู้เลยรถบัสนะครับนะครับ ตรงนี้ก็คืออะไรครับป้ายรถนะฮะบัสหรือ bus station นะครับนะเอาละรถนี่คืออะไรครับรถเมล์แล้วกันนะครับหรือรถบัสนั่นเองนะครับโอเครถเมล์เนี่ยมีความเร่งครับงั้นถ้ามีความเร่งอย่าทำอะไรตามอำเภอใจครับนะต้องปรึกษาท่าน <laughs> ท่านก็คือ S U V A T สุวัฒน์ครับ รถเมล์วิ่งไประยะ S S คือเท่าไหร่ครับ S ก็คือ x เห็นไหม S ก็คือ x จริงไหมครับU คือเท่าไหร่ครับรถเมล์เริ่มต้นจากความเร็วต้นเป็น0ครับนี่ <laughs> ความเร็วปลายของรถเมล์คือเท่าไหร่ครับไม่รู้ครับ ไม่รู้ โจทย์ไม่ได้บอก แล้วหาไหมครับ ไม่หาครับ โจทย์ไม่ได้บอกแปลว่าไม่รู้จะหาไหมครับไม่หาไม่รู้ไม่หาแปลว่าอะไรก็ไม่เกี่ยวไงไม่เกี่ยวก็ข้ามไหมนะครับ A คือเท่าไหร่ครับ A คือ1ครับบอกมาครับ แล้ว T คือเท่าไหร่ T จะหาครับเห็นไหม T จะหา นะเพราะจะหาว่า T คือเท่าไหร่นะครับไปทันเท่าไหร่นะคนวิ่งจากนี่ไปนี่ใช้เวลา T รถเมล์ก็วิ่งจากนี่ไปนี่ใช้เวลา T T นั้นคือเท่าไหร่จะหาครับถ้าจะหาก็ติด T ไว้นะครับเป็น question mark จริงไหมครับและแน่นอนครับปรึกษาท่านเรียบร้อยครับท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับ V ครับนะ พอไม่เกี่ยวกับ V เพราะไม่รู้ V แล้วไม่หา V ถ้าไม่เกี่ยวกับ V ใช้สูตรที่ไม่มี V เลือกให้หน่อยครับ สูตรที่ไม่มี v สูตร 1 2 3 4 หรือ 5 หรือสูตรดอก โอ้สูตรดอกนี่ตัดทิ้งได้เลย จริงไหมครับ 1 2 3 4 5 สูตรไหนครับ ไม่เกี่ยวกับ v ใช่ครับ สูตรที่ 3 นะครับ นั่นก็คืออะไรครับ s เท่ากับ vt ใช่เหรอ เฮ้ย นี่มันสูตร 4 สูตรที่ 3 คืออะไร ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2นี่นะครับ s คือเท่าไหร่ครับ s ก็คือ x นะ s ก็คือ x u คือเท่าไหร่ครับ u เป็น 0 ครับ แต่น้องครับ0คูณอะไรก็ 0 ก็ตัดทิ้งไปกันละกันนะครับ แล้วก็1ส่วน2 a คือ 1 ครับ แล้ว t ก็คือ t ครับ t กำลัง2ครับ เห็นไหมครับ และแล้ว x ก็เลยเท่ากับเศษ1ส่วน2 t กำลัง2นะครับ และนี่ก็คือสมการที่ 2 นี่นะครับ ตอนนี้น้องมี 2 สมการแล้วครับ และแน่นอนครับในก็คือ 2 ตัวแปรนั่นเองครับ x และ t นะครับ ถ้า 2 สมการ 2 ตัวแปรน่าจะแก้ได้ตามหลักคณิตศาสตร์ เอาสมการทั้งสองมาทำอะไรกันดี ทำอะไรดีครับน้อง แก้สมการยังไงดี อ๋อ เอาอะไรนะ เอา x จากสมการที่ 2 ไปแทนใน x ในสมการที่ 1 เลย ได้ครับ โอเค พี่เชื่อน้องครับ เอา x ในสมการที่ 2 ไปแทน x ในสมการที่ 1 เลยครับ แล้วพอแทนเสร็จปุ๊บ มันจะได้มาเท่าไหร่ครับ อ่ะ มาดูกันครับ บึง มันก็จะกลายเป็น6บวก x 6บวก x ก็กลายเป็น 6 บวกอะไรครับ x เท่ากับ1ส่วน2 t 2 ก็เป็น 6 บวกด้วย1ส่วน2 t กำลัง2นะครับ เท่ากับอะไรครับ 3.5 คูณ t ก็คือ 3.5 t ถูกไหมครับ ถูกนะครับ และสังเกตไอ้1ส่วน2เนี่ยเกะกะครับ งั้นพี่ขอร้องเลย มันเกะกะมาก งั้นคูณ 2 ตลอดให้เป็นจำนวนเต็ม แล้วคูณ 2 ตลอดครับ พอคูณ 2 ตลอด 6 คูณ 2 ก็ 12 1ส่วน2 t กำลัง2คูณ 2 ก็เป็น t กำลัง2 3.5 คูณ 2 ก็จะกลายเป็น 7 ก็เป็น 7t เห็นไหมครับ และถ้าอยู่ในรูปแบบนี้ปุ๊บ เป็นอย่างไรครับน้องเป็นอย่างไร ก็ทำไมครับ ก็น้องจะต้องย้ายสมการให้มันดูงามขึ้นเป็น t กำลัง2เห็นไหมครับ t กำลัง2แล้วทำไมครับ แล้วก็ลบ 7t แล้วก็บวก 12 แล้วเท่ากับ 0 เห็นไหมครับ มันจะเป็นสมการ quadratic สมการ quadratic ก็คืออะไรครับ สมการยกกำลังสองอย่างนี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าน้องเจอสมการเยี่ยงนี้ เวลาแก้ปัญหาน้องทำอย่างไร ใช่ครับแยก factor นะครับ ช่วยพี่แยกนิดนึงแยก factor ครับปั๊บเท่ากับ 0 น้องครับ น้องเอา t มาใส่ข้างหน้าแน่เห็นไหมครับ แล้วน้องก็หาปริมาณ 2 ปริมาณที่มาใส่ตรงนี้ โดย 2 ตัวนั้นต้องคูณกันได้เลยครับ คูณกันได้ 12 จริงไหมครับ แต่บวกกันได้ลบ7มันคืออะไรกับอะไรครับ ที่คูณกันได้ 12 บวกกันได้ลบ7ถูกต้องครับ มันคือลบ3และก็ลบ4งั้นก็เป็น t ลบ3แล้วก็ t ลบ4นั่นเอง จริงไหมครับเพราะลบ3คูณลบ4ก็ได้บวก12ลบ3บวกลบ4ก็เป็นเท่าไหร่ครับลบ7พอดีเลย นั่นหมายความว่า หมายความครับหมายความนั่นหมายความว่าเท่าไหร่ครับ t ก็คือ 3 หรืออะไรครับ 4 มี 2คำตอบอ้าวเฮ้ย แล้วตกลงมันทันกันที่เวลา 3 หรือ 4 นะตกลงมันมี 2คำตอบอะนะครับ น้องครับอย่างนี้ครับเวลาคนคนนี้วิ่งทันรถเมล์ฟรึบที่วินาทีที่ 3 เห็นไหมครับแล้วก็จะทันอีกครั้งที่วินาทีที่ 4 ปกติแล้วถ้าน้องวิ่งไล่ตามรถเมล์เนี่ยพอทันปุ๊บน้องกระโดดขึ้นเลยไหมครับหรือขึ้นเลยไหมครับ นะฮะจะมีไหมโอ้ทันแล้วไม่เป็นไร รออีกสักแป๊บเดี๋ยวทันอีกครั้งหนึ่งค่อยขึ้น <laughs> คงไม่รอแล้วครับน้องทันครั้งแรกก็ขึ้นแล้วครับน้องดังนั้นแสดงว่าเวลาตอบก็คงต้องตอบ 3 คงไม่เลือกตอบ 4 นะครับเลือกทันกันครั้งแรกครับน้องงั้นคำตอบก็คือคนคนนี้จะไปทันรถเมล์นะครับโอเคไหมครับเมื่ออะไรครับน้อง เมื่ออะไรครับเมื่อคนคนนี้วิ่งไปทั้งหมดกี่วิครับ3 วินาทีครับ